สวัสดีค่ะนะคะมา ว่ากันด้วยเรื่องของศาสตร์ตัวเลขอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันนะคะ ตั้งแต่ดูมาเนี่ยดูบ้านเลขที่แบบหายากมากนะที่จะเจอแบบว่าบ้านเลขที่ที่แบบว่าปังปุริเย่มากๆนะคะ กับบ้านเลขที่นี้นะคะ บ้านเลขที่195 195นะคะ บ้านนี้ให้โชคลาภให้เงินทองให้ความสุขค่ะ แล้วก็ให้มิตรภาพให้ความรักแล้วก็เสน่ห์ด้วยนะคะ โอ้โห ให้ครบมากๆนะคะ วิธีเสริมมงคลให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ให้เปิดเพลงนะคะ เพราะๆขับกล่อมบ้านค่ะ แล้วก็ให้แขวนกระดิ่ง จะเป็นกระดิ่งลมนะคะ ให้แต่งที่หน้าบ้านแล้วก็ โทนสีนะคะ เป็นโทนสีอ่อนๆนะคะ ใช้ ตกแต่งบ้านนะคะ ห้ามใช้สีฉูดฉาดนะคะ ห้ามใช้สีอึมครึมนะคะ ถ้าอยากจะให้ดีแล้วก็ปังยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ยังไงตรงไม่ตรงนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นค่าครูในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ